มาดูสวัสดีครับพี่น้องเจ้ายูทูบ มาดูต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ <coughs> ปิดอ่านเลยครับปิดอ่านแล้ว <coughs> ต่อจากลงยินครับ นี่ก็อาจารย์เต้ยเก็บมุมเลยครับ <coughs> คือว่าสุดยอดเลยอาจารย์เต้ยครับ ได้ทุกงานเลยนะครับอาจารย์เต้ย นี่จ้างคนมานี่กลุ่มครับ คือไว้วางใจได้เลยครับ นี่นายหัวปล่อยมือได้เลยครับวันนี้ ถึงแกคนจริงจังกับมันด้วยนะครับ ครับได้ถูกรถนะครับอาจารย์เต้ย แล้วก็กับดีถูกรถครับ ฝีมือครับฝีมือ โชคดีนะครับบริษัทจะได้อาจารย์ไต้มารวมงานด้วย งานได้ออกมาดีครับ งานนี้โยติคนกับนะครับ <coughs> ว่าออกมาดีไม่ดี ว่าเราจะได้งานต่อหรือไม่ได้งานต่อ ขึ้นอยู่กับคนกับเลยครับ ไอ้ตัวเดินนู่นเดินก๊อบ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 เลยครับ โชว์รถเลื่อได้อย่างดีเลยนะครับถึงว่ารถ อายุมากเลยครับ นี่ก็คุณปูได้แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับ เจ็ตตัวบีนี้นะครับ <coughs> นายวัวก็ดูแลดีมากนะครับรถถือว่ายังเปียกด้วยครับ แล้วก็โยติกุญใจด้วยนะครับ อาจารย์เต้ยแกใจรถไม่ย่ามด้วยครับ แกดูแลเช็คดีนะครับ เครื่องก็ดังนิ่มเลยนะครับเครื่อง ผมกีใหญ่ได้แรงนะครับแก๊สตัวนี้ ผมกี1 คิวนะครับ ขอโทษได้นะครับ ติดต่อได้นะครับใครสนใจงานต้มเตะต้มไรนะครับ หรือว่างานเกียร์ริงอะไรนะครับได้หมดครับ งานล้อมต้นไม้อะไรนะครับ ใครจะต้มเตะตำรีรอดก็บอกได้นะครับ บริษัทอยู่ที่ควนนกกินน้ำนะครับ กองเองนะครับ ก็มาติดต่องานได้เลยนะครับ จะมีรถคันที่เรื่อง บูมยาวๆนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ ก่อนถึง ซุปเปอร์จิ๊บนะครับตามมาจากจองปลี ถ้าไปจากกองเองก็ถึงซุปเปอร์จิ๊บก่อนนะครับ500 เมตร สวยงามเลยครับสวยงาม สวยงามครับเลย เมื่อปิ๊บเลยครับ ไม่มีเป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะครับ